อันดับแรกนะฉันขอขอนอกประเด็นนิดหนึ่งนะว่าฉันไม่เชื่อหรอกว่ารัฐบาลชุดนี้จะสลายขั้วได้
ครับ
เพราะว่ารัฐบาลชุดนี้กำลังจะสร้างขั้วใหม่ขึ้นมา
อืม
คือขั้วอภิสิทธิ์ชนไง
โอ้โห มันก็ทำให้เกิดความขัดแย้งมากกว่าเดิมสิอย่างนั้น
ใช่เพราะมันมันจะสลายขั้วได้ยังไงในเมื่อตัวเองมีอภิสิทธิ์สูงกว่าคนอื่นเหนือกว่าคนอื่นอ่ะ
ครับ
ฮะ อีกทั้ง คุณบอกว่า รัฐบาลชุดนี้จับมือกันหลายพรรคเพื่อสร้างความปรองดองมันจะปรองดองได้ยังไงในเมื่อ ยี่สิบเก้า ล้านเสียง ลงมติฉันทานุมัติรับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ถูกไหม
ครับ
แล้ววันนี้คุณจะมามาทำประชามติใหม่ก็เท่ากับว่าคุณก็เพิ่มขั้วใหม่ขึ้นมาที่ไม่เห็นด้วยกับยี่สิบเก้าล้านเสียง
อืม
จะมาแก้รัฐธรรมนูญน่ะ
ครับ ใช่ครับ
เท่ากับว่าคุณก็เพิ่มขั้วใหม่ขึ้นมาแล้วฉันถึงได้บอกว่าฉันไม่เชื่อว่ารัฐบาลชุดนี้จะมาสลายขั้วและสร้างความปรองดองได้
ครับ
ก็ตัวเขาเองก็ยังไม่สามารถทำให้ให้คนทั้งประเทศเชื่อว่าเขาคือแกนนำในการทำให้เกิดความปรองดองเป็นความเสมอภาคเท่าเทียมเป็นธรรม
ครับ
ไอ้คำว่าเสมอภาคเท่าเทียมเป็นธรรมเนี่ยมันฉันไม่ได้เห็นในรัฐบาลชุดนี้เลยยังไม่เห็นเลย
เพิ่งสามเดือนเองนะครับหลวงปู่
จะสามเดือนนี้ก็น่าจะหมดเงินจะจะจ้างไปเท่าไหร่แล้ววะ <laughs> ภาษีประชาชนหมดไปเท่าไหร่ผลงานเรื่องความเท่าเทียมเป็นธรรม เออแล้วก็ปรองดองเนี่ยยังไม่เห็นเลยยังไม่ต้องพูดเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ
เออ